สวัสดีครับผมจีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Jee Channel วันนี้ผมจะมาลองปั่นผลไม้ น้ำมะม่วง วันนี้ผมจะมาลองปั่นน้ำมะม่วง วันนี้ผมจะมาลองปั่นมะม่วง ด้วยเครื่องปั่นแบบพกพานะครับ แบบนี้ ส่วนประกอบมี มะม่วงครับ น้ำผึ้งครับ นมกล่องครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะครับ ปิดขวาครับ อร่อยมากครับผม มะม่วง น้ำผึ้ง นม โอเค ว่างๆลองทำกันดูนะครับ เมนูนี้สุดยอดครับ